คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนใจดี ยอมคน แล้วก็ทำอะไรเนี่ยนะนึกถึงคนอื่นก่อนตัวเอง ดังนั้นคนเกิดพฤหัสบดีเนี่ยถ้าในมุมหนึ่งก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในฐานะที่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะใครก็นึกถึงใครเขาก็อยากให้มาช่วยเหลือมาให้คำปรึกษาคนที่ชอบเป็นศิรานีให้เพื่อนพี่น้องใครมีปัญหาจุกจิกปัญหาตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเนี่ยนะมาหาคนเกิดพฤหัสบดีเนี่ยนะจะได้คำตอบเพราะเขาเป็นพวกหัวสูตรไงเขาชอบฟังชอบอ่านชอบขบคิดรวมข้อมูลรวมสถิตินะแล้วก็ทั้งในตำรานอกตำราดีหมดเลยนะรู้ว่าอะไรที่มันลึกซึ้งละเอียดดีที่คนเกิดพฤหัสบดีเองเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ชอบยึดติดอยู่กับหลักการ ตำรับตำราสิ่งที่เคยกำหนดเอาไว้ บางทีก็ยึดติดอยู่กับอดีตทีนี้คนเกิดพฤหัสบดีเนี่ยนะ ก็จะมีลาภผล มีความอะไรนะมีความโชคดีจากคนที่มานับหน้าถือตา จากคนที่มาเข้ามาแล้วรู้สึกว่าน่าเชื่อถือดังนั้นถ้าจะมองในแง่ของการทำธุรกิจการเงินการทองจะเป็นคนที่มีเครดิตดี คนเกิดพฤหัสบดีนั้นน่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเสน่ห์ หลักๆเลยมาจากการที่เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ให้คำปรึกษาคนได้ดี แต่หลายต่อหลายคนเลยนะ ก็จะกลายเป็นคนที่เป็นคนสุดท้ายที่เขานึกถึงเวลาที่จะนึกถึงอยากจะมีแฟนมีคนรักเพราะดูเหมือนคนเกิดพฤหัสบดีจะออกไปในแนวที่ว่าน่าเคารพนับถือซะเป็นส่วนมากกว่าจะเป็นคนรักทีนี้เราจึงต้องเสริมดวง สำหรับคนเกิดพฤหัสบดีให้ตรงจุดตรงประเด็น คนเกิดพฤหัสบดีนั้นเสริมเรื่องความรักเรื่องเสน่ห์ได้ดีมากที่สุด วิธีการเนี่ยนะใช้วัตถุมงคลที่เหมาะสมและเสริมดวงสุดๆเริ่มจากสิ่งที่เราสามารถที่จะหาได้ แบบไม่ยากเลยนะแล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้แก่กำไลสักวงหนึ่งที่เป็นกำไลเน้นนะในเรื่องของอักขระที่เป็นกำราคะเรื่องของเสน่ห์ผูกจิตมัดใจจานเอาไว้ในกำไลที่เป็นลักษณะทองเหลืองแท้แบบนี้เนื้อของทองเหลืองนั้นนะจะเป็นเนื้อของโลหะนะที่มักจะเอามาใช้ทำวัตถุมงคลต่างๆที่มีอานุภาพเมื่อจานยันที่เป็นยันเสน่ห์ไปกำไลนี้จึงเรียกว่ากำไลยันมนตาราคะ กำไลยันมนตาราคะเนี่ยสีของกำไล และยันของกำไลนั้นเหมาะสมกับการเสริมเสน่ห์และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคนที่เกิดพฤหัสบดีมากที่สุดถ้าต้องการกำไลแค่วงเดียวเนี่ยนะนึกถึงกำไลยันมนตาราคะนะต่อมา หลายคนมุ่งเน้นการมีเสน่ห์แบบ กับคนทั่วๆไปที่แบบเป็นลักษณะที่ ไม่ต้องให้ใครเห็นก็ได้ว่าเราใช้อะไรบางคนไม่ถนัดในการที่จะโชว์วัตถุมงคลก็ใช้ตะกรุดดอกเดียวเนี่ยนะเป็นตะกรุดเสน่ห์แรงตะกรุดนี้เรียกว่าตะกรุดโยนีตะกรุดโยนีเนี่ยนะเป็นตะกรุดที่อาจารย์โอมเนี่ยคิดค้นขึ้นมาแล้วไม่เหมือนใครในโลกนี้ ตะกรุดโยนีนี้เป็นตะกรุดที่จานยันโยนีอาถรรพ์ซึ่งยันโยนีอาถรรพ์นั้นเป็นยันตลับลับเฉพาะคนที่รู้เคล็ดวิชานี้จะนำยันนี้มาใช้ได้อย่างดีตะกรุดโยนีเป็นตะกรุดที่ทำให้เสน่ห์แรงเวลาที่ใครพกพานะเอาไว้ใกล้ๆตัวนะจะทำให้ไม่ขาดไร้เสน่ห์เลยดังนั้นเนี่ยใครที่อยากเป็นคนเสน่ห์แรง ยิ่งไปเลยว่าเป็นคนโสดนะอยากให้มีคนมาเลือกนะใช้ตะกรุดโยนีเอาวางไว้ใกล้ๆตัวพกไว้ใกล้ๆตัวจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ไม่มีเสื่อมนะ ส่วนใครที่เน้นบอกว่า ตนเองนั้นนะมีแฟนมีคนรักแล้วก็เน้นเลยว่าให้คนรักคนนี้เนี่ย นึกถึงเราคิดถึงเรามากเป็นพิเศษให้ใช้ตะกรุดอีกลักษณะหนึ่งซึ่งตะกรุดลักษณะนี้จะเป็นตะกรุดที่เวลาพกแล้วมีเสน่ห์กับคนทั่วไปแต่เวลาที่เราจะนอนตอนกลางคืนเนี่ยนะ ใครนะที่มีเป้าหมายแน่นอน คนเนี้ยเราอยากให้คิดถึงเรามากพิเศษให้เอาตะกรุดนี้วางไว้ใต้หมอนแล้วนึกถึงหน้าเขาไว้ชัดนี่คือตะกรุดยันสั่งรักตะกรุดยันสั่งรักนั้นอาจารย์จะลงคาถาที่เป็นคาถาย่อคาถาที่เป็นหัวใจของคาถาเสน่ห์หน้าหมาซึ่งเป็นตะกรุดเต็มสูตรซึ่งอันเนี้ยเป็นตะกรุดเรียกว่าหัวใจเสน่ห์หน้าหมาแต่มีฤทธิ์ในการเรียกจิตสั่งใจให้เขารักและคิดถึงอาจารย์จึงตั้งชื่อตะกรุดนี้ว่าตะกรุดยันสั่งรักตะกรุดยันสั่งรักนั้นมุ่งเน้นใช้เฉพาะบุคคลได้เป็นอย่างดีเคล็ดลับวิธีอย่างที่บอกให้ฟังนะใครบูชาจะมีการแนะนำรายละเอียดให้เป็นพิเศษ ใครที่เน้นเลยว่า อยากจะ ให้คนน่ะที่อยู่ใกล้ในระยะที่ได้กลิ่นตัวเราคิดถึงตัวเราได้ง่ายๆจากการที่เอาน้ำมันหอมอย่างหนึ่งที่แช่ในน้ำมันกระดังงาปลุกเสกด้วยมนต์สารเสน่ห์เป็นน้ำมันกระดังงาราคะหน้าตาแบบนี้นะให้เอาน้ำมันนะ แต้มที่หน้าอกกับหน้าท้องแล้วไปอยู่ใกล้กับเป้าหมายของเราคนที่ได้กลิ่นอายจากกลิ่น ที่จะรุงลงไปจากน้ำมันกระดังงาราคะจะทำให้คนที่เขาเนี่ยได้สัมผัสกลิ่นอายนั้นนะคิดถึงแล้วก็รู้สึกว่ามีความพิศวาสขึ้นมาอย่างแรงนะเพราะว่า จมูกเราเวลาที่สูดกลิ่นอะไรเข้าไปแล้วมันมีฤทธิ์ยิ่งกว่าแค่นึกแค่คิดถึงดังนั้นใครที่มีโอกาสเข้าใกล้เป้าหมายใช้น้ำมันกระดังงาราคะแต้มที่หน้าอกกับหน้าท้องของตัวเรานะ แล้วให้เขาสูดดมแล้วให้เขามาอยู่ใกล้อย่าไปแต้มคนอื่นนะเพราะน้ำมันเสน่ห์แบบลักษณะแบบนี้แรงมากไปแต้มที่เขาเราไปหลงเขาแต้มที่เราเขามาหลงเราดังนั้นแต้มที่ตัวเราเพื่อเสน่ห์เราแรงสุดๆส่วนใครที่บอกว่าอาจารย์มีแบบชิ้นเดียวเลยไหม ชิ้นเดียวเลยที่แบบ ได้ทุกอย่างเลย ที่พูดมาคือเสน่ห์แรงด้วยได้เงินด้วย มีสองแบบ แบบแรกคือ เฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงหรือหัวใจเป็นผู้หญิงนะบางคนเป็นผู้หญิงบางคนร่างกายไม่เป็นแต่หัวใจเป็นผู้หญิงนะแล้วอยากมีใจ อยากมีชัยชนะ นะในหัวใจเหนือบุรุษทั้งปวง เรียกว่าพอเขาหลงรักแล้วจะเอาเงินเอาทองเอาหัวจิตหัวใจมาให้ก็ได้หมดนั่นคือวัตถุมงคลที่ออกแบบมาสำหรับคนที่อยากเป็นผู้หญิงเก่งเป็นสตรีที่เหนือบุรุษนั่นคือล็อกเก็ตนารีมีชัยล็อกเก็ตนารีมีชัยหน้าตาเป็นแบบนี้นะเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ขี่บนหลังของผู้ชายและด้านหลังเนี่ยก็จะมีรากราคะ ฝังอยู่ พร้อมกับพลอยกินบ่อเสี่ยงมีความหมายคือมีเสน่ห์และมีกินไม่รู้จักหมดจากสิ้นนี่คือล็อกเก็ตที่ได้ทั้งเสน่ห์แรงๆชนะจิตใจและได้เงินได้ทองในที่สุดจำไว้นี่คือชื่อของล็อกเก็ตนารีมีชัยซึ่งใครที่อยากเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่ชนะใจไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือว่าคนรักให้ใช้ล็อกเก็ตนารีมีชัยส่วนใครที่อยากได้สุดยอดที่สุดทางด้านเสน่ห์และครบเครื่องคนเราเนี่ยนะอาจารย์น่ะเคยสอนลูกศิษย์หลายๆครั้งว่าถ้าจิตใจอยู่กับเราแล้วเนี่ยอยากได้อะไรก็ได้ทั้งหมดดังนั้นแต่โบราณเนี่ยเขาอยากให้ใจอยู่กับเราเนี่ยอยากให้โตอยู่กับเราด้วยเนี่ยเขาก็เอายาสั่งยาแฝดใส่ไปในอาหารให้คนกินเดินตามกลับบ้านแล้วเรียกว่าไม่ยอมไปไหนเลยนะแต่อาจารย์ไม่ทำอย่างนั้นอาจารย์ให้เอายาสั่งยาแฝดนั้นมาอัดรวมลงไป เป็นองค์แล้วปลุกเสกด้วยคาถาเรียกจิตปลุกเสกและรวบรวมมวลสารเกินกว่า20 ปีนี่คือ องค์ปฐมังโลกีรุ่นโลหิตราคะ ที่เป็นองค์ครูที่เรียกชื่อว่าโลหิตราคะเพราะมีส่วนผสมของเลือดของอาจารย์โอมใส่ลงไปด้วยนั้นโลหิตราคะเนี่ยนะจะเป็นปฐมังโลกีองค์ครูที่เน้นทางด้านเสน่ห์กามราคะแรงสุดๆสำหรับคนที่เกิดพฤหัสบดีและทุกๆวันเกิดและอยากได้นะของที่แรงมากๆให้มารับไปบูชาองค์ปฐมังโลกีโลหิตราคะองค์ครูนี่คือวัตถุมงคลที่เหมาะสมกับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเพื่อเสริมพลังเพื่อเสริมลักษณะของความมีเมตตามหานิยมให้แรงที่สุดและรับทรัพย์รับโชคได้ครบถ้วนทุกประการขอให้คนเกิดพฤหัสบดีทุกคนมีโอกาสได้ครอบครองวัตถุมงคลชั้นเลิศประจำตัว